สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับ มารีวิวเหรียญให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญตรงหน้าเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ เป็นเป็นแผงหมุนเวียนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้าแผงนะครับ ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับ แผงหมุนเวียนคืออะไรนะครับ คือแผงเหรียญที่ กรมธนารักษ์ผลิตออกมานะครับ ก็มี น่าจะทุกปีพศนะครับ ยกเว้นบางปีพศปีสามหนึ่งไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไม่มีนะครับ ปีสามหนึ่งจะเริ่มที่ปีสามสองนะครับ ก็อันนี้ที่ที่ผมได้มาก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ แผงปีห้าแปดนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีรายละเอียดนะครับนี่นะครับ พระที่นั่งบรม ราชสถิตนะครับ ตรงนี้นะครับตามรายละเอียดเลยนะครับ ไม่ต้องเจาะลึกไม่ต้องเจาะลึกมากนะครับ มีข้างในบรรจุเหรียญนะครับ <coughs> สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ หนึ่ง สตางค์ แล้วก็เหรียญนามปีนะครับ รุ่นใหม่ๆที่ที่ผลิตออกมาแผงหมุนเวียนนะครับ ไม่มีเหรียญนามปีแล้วนะครับ เหรียญนามปีก็คือเหมือนกับว่าแผงที่ผลิตออกมาตรงกับปีอะไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือปีแพะนะครับ ก็จะมีเหรียญนามปีออกมาด้วยนะครับสิบสองนักษัตริย์นะครับ ก็ก็ก็วนเวียนสลับจับเปลี่ยนกันไปนะครับ แล้วแต่ปีพศ แล้วแต่ปีนั้นเป็นเป็นปีของอะไรนะครับ สองห้าห้าแปดนะครับ สองพันสิบห้า นะครับ ก็รายละเอียดนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ เหรียญสิบบาท สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็พิเศษนะครับ ก็คือมีเหรียญ อ่า สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ หนึ่ง สตางค์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบ เป็นเป็นข้อยังไงอะ พิเศษสำหรับแผงหมุนเวียนนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกเนี้ยหนึ่งสตางค์ ห้า สตางค์ สิบ สตางค์เนี่ยจะไม่มีในระบบหมุนเวียนนะครับ จะจะผลิตออกมาเพื่อทางแบบทางบัญชีเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่จะท่านที่เก็บเหรียญอะสะสมเหมือนเก็บเหรียญทุกๆปีอะ ก็อาจจะได้แค่เหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แต่ว่าเหรียญแบบเนี้ยจะเก็บไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ถ้าจะเก็บให้ครบชุดก็คือต้องเก็บแผงหมุนเวียนแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เหรียญสิบน้ำหนักเท่าไหร่ แปดจุดห้า เหรียญห้า หก กรัม สอง บาทน้ำหนัก สี่ กรัมนะครับ รายละเอียดนะครับ ด้านหน้ารัชกาลที่เก้านะครับ คิงรามา เห็นไหมครับ ด้านหลังพระปรางวัดอรุณ เหรียญห้า ด้านหลังวัดเบญจมาบพิตร เหรียญสอง บาท ด้านหลังวัดสระเกตนะครับ เหรียญหนึ่ง บาทนะครับ เจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ก็จะมีเนี่ยบอกรายละเอียดนะครับ ห้าสิบ สตางค์ก็พระธาตุดอยสุเทพนี่นะครับ ก็เป็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ ของของแผงเหรียญนะครับ ก็ แผงนี้นะครับ ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ได้มาห้าแผงนะครับ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ ขายแผงละเท่าไหร่ดีนะครับ สี่ ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็คือบวก บวกนิดหน่อยนะครับ บวกไม่ถึงร้อยนะครับ เพราะว่า <laughs> บวกเยอะเดี๋ยวมันจะออกยากนะครับ ก็คือผมก็ซื้อมาสี่กว่าๆนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อมาทำคลิปเพื่อรีวิวด้วยนะครับ ขาย สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ลองเช็คราคาดูนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็จะขายกัน สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย นี่เลยครับ พอดีผมซื้อกับพี่ที่รู้จักนะครับ เขาก็ลดราคาจากราคาขายให้นะครับ ผมก็เลยเอามาขายได้ในราคาที่พี่เขาลงขายด้วยนะครับ ลองเช็คราคาดูนะครับ ในกลุ่มก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับ แผงปี ห้าแปด ลองเช็คดูก่อนนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะมีแค่ ห้า แผงนะครับ ขายแผงละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปแกะกล่องต่อนะครับ ยังมีเหรียญอีกนะครับ <laughs> แกะไม่หมดนะครับ วันนี้ตื่นสายสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับแผงเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ